เราก็มีความร่วมมืออยู่แล้วรวมถึงการส่งผู้ร้ายข้ามแดนการช่วยกันจับกุมดำเนินคดีต่างๆครับและสุดท้ายคือผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่า รัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่คงไม่สามารถไป ปิดกั้น ช่องทางสื่อสารของพวกท่านได้นะครับเราก็มีการประชาชนก็จะมีการ ใช้โซเชียลมีเดียใช้ช่องทางต่างในการโฆษณาสื่อสารนะครับชวนลงทุนชวนค้าขายซื้อของซึ่งของจริงก็มีนะครับของที่เขาทำดีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามแต่ว่าถ้ามันมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อยากให้ประชาชนเนี่ย ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะไปทำธุรกรรมหรือไปลงทุนหรือไปซื้อของต่างๆซึ่งแม้แต่วันนี้เนี่ยแค่การบริจาคเงินให้วัดท่านยังต้องตรวจสอบเลยนะครับว่าวัดหรือว่าบัญชีที่ขึ้นมาใน Facebook ในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเป็นบัญชีของวัดหรือของพระเกจิอาจารย์คนนั้นจริงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นการจะโอนเงินเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับตัดสินใจให้ดี อย่าหลงเชื่อโซเชียลมีเดียเพราะว่าข้อมูลต่างๆในโซเชียลมีเดีย มันเป็นข้อมูลปลอมเยอะมากนะครับซึ่งอันเนี้ย ถ้าท่านเสียหายไปแล้วในการจะติดตามเอาเงินคืนก็เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะอย่างที่ผมกล่าวตอนแรกมันมีเรื่องบัญชีม้าเรื่องการโอนเงินเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆไปซึ่ง รัฐบาลก็จะพยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ มีการแก้กฎหมายซึ่งอะไรต่างๆเราจะทำให้ดีที่สุดครับ อันนี้เขาเรียกว่า Digital Literacy นะครับการให้ความรู้กับประชาชนด้วยกันจริงๆก็ทุกภาคทุกช่วงวัยนะครับเราก็มีการทำโครงการนี้อยู่ร่วมกันตลอดนะครับซึ่งผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่ ก็มีความรู้แหละความเข้าใจแต่นอกจากว่าบางคนอาจจะเกิด ความหลงผิดไปเชื่อนะครับไปซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความรู้กับประชาชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะไปประสานกับ กระทรวงศึกษาหรือว่า พี่น้องในชุมชนให้ข้อมูลให้มากขึ้น
อันดับแรกเลยคือเราได้ยินมาตลอดคือวัคซีนไซเบอร์นะครับวัคซีนไซเบอร์นะครับซึ่งตอนนี้ทางวัคซีนไซเบอร์ก็มีออกต่อเนื่องนะครับทุกสัปดาห์เลย ส่วนที่2เองเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ให้อบรมครูกอ ก็คือเพื่อขยายให้ไปสู่ตำรวจทั่วประเทศและก็ประชาชนทั่วประเทศเป็นครูขอครูขออันนี้ก็เป็นโครงการที่2โครงการที่3ได้ความร่วมมือกับทางไปรษณีย์ นะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิมพ์ การเตือนภัยโดยเป็นโปสเตอร์กลัวว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเกรงว่า คนจะดูแต่โซเชียลแต่ไม่คนที่อยู่ตามบ้านเนี่ยจะไม่รับรู้ก็พิมพ์ไปตอนนี้พิมพ์ไป2 ล้านฉบับเพื่อให้ทางร่วมขอความร่วมมือไปรษณีย์เพื่อแจกจ่ายไปทั่วประเทศ2 ล้านฉบับและท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำลังให้ผลิตเพิ่มเพื่อให้แจกจ่ายได้ครอบคลุมมากที่สุดอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ในการแจ้งเตือนแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะครับการโอนเงินทุกครั้งขอให้คิดทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าอีก2 วันเราก็จะเห็นว่าที่สรรพากรถูกหลอกที่เชียงใหม่ ก็คือเขารู้จากการเตือนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวเอง แค่ไปกดลิงก์ทีเดียวเครื่องก็ ถูกค้างและทำถูกรีโมทออกอย่างเงี้ยครับการกดลิงก์ก็สำคัญงั้นการโอนเงินการกดลิงก์เนี่ยคิดให้ดีๆนะครับคิดให้ดีๆนะครับก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์ด้วยกันนะครับ